สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงาน 18 บวก วันจันทร์นะคะ เป็นแรนดอมเนาะ โอเค 18 บวกวันจันทร์ของคุณและคนที่คุณนึกถึงจะเป็นเช่นไรนะคะ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ เป็นผู้ชายนะคะที่เข้ามาดูเนี่ย หรือเป็นผู้หญิงก็ได้เนาะ หากคุณเป็นผู้ชายคุณจะเป็นคนที่แบบว่าโอ้ยรูปร่างแบบบึกบึนแข็งแรงมากๆนะคะ ตัวคุณเองนะคะอยากจะ18บวกกับแฟนคุณนะคะหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้ภายใต้แสงจันทร์แล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะ บางครั้งนะคะตัวคุณเองรู้สึกเครียดนะคะกับความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทำงานเครียดอ่ะ ทำงานเครียดแล้วก็อยากจะแบบผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายโดย มามีอะไรกันกับแฟนนะคะที่ทะเลนะคะใต้แสงจันทร์ที่ทะเลแล้วก็บางคนอาจจะไปที่สวนนะคะ หลังจากทำงานเสร็จนะคะตอนวันจันทร์เนาะ จะไปที่สวนนะคะแล้วก็จะไปแบบ มัดมือมัดแขนของคุณผู้หญิงอะมัดมือมัดแขนอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะคุณอะจะให้คุณผู้หญิงนะคะคอยปฏิบัติรับใช้คุณนะคะ โดยคุณผู้ชายคนนี้จะชอบเล่นผมคุณผู้หญิงนะคะแบบ ชอบเล่นผมอะชอบให้คุณผู้หญิงนั่ง ที่พื้นแล้วก็ให้คุณผู้หญิงนวดขาให้ส่วนคุณผู้ชายก็จะแบบ เล่นผมคุณผู้หญิงไปอะไรเงี้ย บางครั้งคุณและเขาเนี่ยจะแบบ มีอะไรด้วยกันด้วยท่ายืนนะคะท่ายืนประมาณนี้นะคะวีเปิดให้ได้ด้วย แล้ว โอ้ยจะมีอะไรกันแบบว่ารุนแรงมากๆเลยนะวัน คุณจะรุนแรงมากคุณจะแบบ เหมือนฮึดเหมือนสู้กันอะมีการต่อสู้กันอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนคุณผู้หญิงก็เล่นตัวอะไรเงี้ยไม่ยอมอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะผู้หญิงก็พ่ายแพ้ไปนะคะพ่ายแพ้คุณผู้ชายไปนะคะคุณผู้ชายคนนี้นะคะอยากให้คุณผู้หญิงนะคะ อมหรือว่ากินไอศครีมโคนของเขานะคะแล้วก็อ้าปากแบบจับปากคุณผู้หญิงอะอ้านะคะแล้วก็จะให้ดื่มน้ำอสุจิ นั่นแหละของผู้ชายด้วยนะคะแล้วคุณผู้ชายก็อยากที่จะแบบ อะไรนะ อยากจะลูบๆคำๆน้องน้องน้อยของคุณผู้หญิงอะ่ะแล้วก็คุณผู้ชายก็อยากที่จะ จุ๊บจุ๊บน้องน้อยคุณผู้หญิงด้วย อันนี้มันไม่18บวกแล้วอ่ะอ่านไปอ่านมามันจะเป็น50บวกแล้วทุกคน โอเคขำๆนะจ๊ะเป็นเรื่องราว การเล่าจากไพ่เนาะไอวี่ก็ไม่อยากจะเปิดหรอกบอกตรง แต่ก็ต้องทำนะคะเพื่อ FC นะคะเพื่อช่องของเรานั่นเองนะคะไอวี่ก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูนะคะคลิปวิดีโอวันนี้แรนดอมเนาะ18บวก EP ที่เท่าไหร่ จำไม่ได้นะคะเป็นของวันจันทร์นี่แหละ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะวันนี้ก็สั้นนิดนึงนะคะ บ๊ายบายไปเลยจ้าขอให้มีความสุขนะคะกับความรักของคุณและคนที่คุณนึกถึงเนาะทำงานอย่าไปเครียดนะคะโอเคนะคะบ๊ายบายแต่ไอวี่เริ่มเครียดแล้วจ้ะ